สวัสดีค่ะ คนเกิดวันพุธนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นดวงการงานการเงินความรักและก็ดวงสุขภาพของคนเกิดวันพุธนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2565 ดูกันเป็นแนวทางนะคะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ แม่หมอใช้ไพ่แล้วก็ลูกเต๋าออราเคิลนะคะ ในการทำนายค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันมาได้ค่ะ เราจะมาเริ่มที่เรื่องการงานกันก่อนนะคะสำหรับการงานของคนเกิดวันพุธ ในเดือนเมษายนค่ะ เมษายนนี้นะมีเรื่องเครียดตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ บางทีคุณเองคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะมันมีปัญหารู้สึกไม่สบายใจนะคะ กังวลใจในอนาคตในเรื่องของการงานนะสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะในช่วงต้นเดือนเมษายนบางทีปัญหามันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตปัญหามันอาจจะไม่ได้เยอะ แต่สภาพจิตใจคุณคุณค่อนข้างที่จะอ่อนไหวแล้วก็อ่อนแอกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น คือคิดมากอะคิดเยอะเกินไปแล้วก็ <laughs> คิดไปในทิศทางที่ร้ายกว่าปกติด้วยจริงๆปัญหามันอาจจะมาแค่ประมาณ 30-40% แต่สำหรับตัวคุณเองคุณคิดไปแบบว่าเป็นร้อยแล้วคิดว่าเอ๊ะแล้วอนาคตจะเป็นยังไงฉันจะไปต่อได้ไหมงานจะสำเร็จหรือเปล่านะหรือจะต้องออกหรือจะต้องไปไหนหรือจะอะไรยังไงเนี่ยอุ้ยกังวลไปสารพัดเดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายว่า มันร้ายแรงขนาดไหน มี3ถ้วยนะมีราชินีดาบนะบางที อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเพราะว่าคนรอบข้างนะคะกดดันคุณหรือคุณรู้สึกไปเองว่าเขากดดันคุณหรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะโดยรวมแล้วแม่หมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณถ้าคุณทำจิตใจให้สบายๆนะคะมันก็ผ่อนคลายได้นะผ่อนคลายได้บางทีถ้าเราไป อย่าอยู่คนเดียวมากนะคะการทำงานคนเดียวบางทีเราอาจจะแบบว่าหาเวลาผ่อนคลายนะนัดเพื่อนหรือไปกินข้าวกับเพื่อนกับครอบครัวหรือคือทำให้มันสบายๆชิลๆบ้างนะคุณจะมองเห็นทางออกมองเห็นคุณจะรู้ว่าบางทีปัญหามันก็ไม่ได้เยอะเท่าที่คิดแล้วตัวคุณเองนะมันมีราชินีดาบขึ้นมานะคะมันจะเหนื่อยหน่อยหรือว่ามีเรื่องเครียดมีเรื่องกดดันหน่อยแต่ว่าความเป็นราชินีคือฉันจัดการได้นะคะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงวันพุธนะคุณจะสามารถบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองไม่ต้องพึ่งใครด้วยซ้ำ <laughs> มันพึ่งคนอื่นไม่ได้มันต้องพึ่งตัวเองเลยนะคะแต่ว่าคุณจัดการได้นะส่วนผู้ชายวันพุธเองบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีผู้หญิงคนนึงกดดันคุณนะคะแต่บางทีเขากดดันก็อาจจะกดดันด้วยความหวังดีหรือกดดันด้วยไม่ตั้งใจก็ได้นะคุณแค่บริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีด้วยตัวคุณเองนะคะหรือบางทีเราไปขอความช่วยเหลือเราอาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือที่ดี ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่ายังไงล่ะอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเยอะนะอย่าไปคิดมากบางทีคุณอาจจะคิดว่าคนอื่นเขาไม่หวังดีกับคุณหรือเปล่าประมาณนี้เนาะมองในแง่ดีไว้ก่อนค่ะ ครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวก็ดีแล้วนะข่าวดีนะข่าวดีจะมาครึ่งเดือนหลังนะคะข่าวดีโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆนะคะไอ้ที่คุณแบบว่าแบบว่าคิดมากในช่วงต้นเดือนอ่ะพอเลยกลางเดือนไปแล้วเนี่ยคุณจะมองเห็นทางออกคุณจะมองเห็นทางไปมันจะมีข่าวดีเรื่องงานเข้ามาหรือมีโอกาสดีๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบนี้ฉันสบายใจละนะคะคุณจะรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีใครที่คิดว่าแม่หมอจะต้องออกจากงานน่ะนะคะบางท่านนะคะรู้ล่วงหน้าว่าต้นเดือนเนี่ยบางทีอาจจะต้องออกจากงานหรือเปลี่ยนงานมาเนี่ยช่วงครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวก็ได้งานใหม่นะคะได้งานใหม่ได้งานที่ดีกว่าเดิมด้วยเงินดีกว่าเดิมนะคะต้องพูดอย่างนี้เลยนะ ทำกิจการใหม่ๆก็ได้นะคะจะเป็นกิจการที่จะเติบโตต่อไปเพียงแต่ว่าบางทีคุณเองอาจจะต้องคิดต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนแล้วก็ต้องลงมือจริงๆจังๆโดยรวมแล้วนะคะข่าวดีจะมาช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลบอกว่านะจริงๆคุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือนะจากคนรอบข้างจากใครสักคนบางทีคนที่คุณคิดว่าเขาจะไม่ช่วยเหลือคุณจริงๆเขาอาจจะรอที่จะช่วยเหลืออยู่ก็ได้อยู่ที่ว่าคุณจะขอความช่วยเหลือจากเขาหรือเปล่านะคะ การแก้ปัญหานะคะนะถ้ามีปัญหาในเรื่องของการงานเข้ามาสิ่งที่ต้องทำคือนะโฟกัสให้ถูกจุดแก้ปัญหาให้ถูกจุดนะคะ คิดตัดสินใจให้ถี่ถ้วนชัดเจนก่อนที่จะลงมือทำอะไรก็ตามแต่นะหลายๆท่านนะคะหลายๆท่านปัญหาอาจจะอยู่ที่บางทีเรามองทุกอย่างไม่ชัดเจนแล้วก็รีบคิดรีบตัดสินใจแล้วก็รีบฟันธงว่ามันต้องงั้นมันต้องอย่างนี้จริงๆแล้วถ้าเราซูมเข้าไปตรงปัญหาว่ามันเกิดจากตรงไหนกันแน่นะมองหาแล้วก็น่าจะได้นะคะหลายๆท่านอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งกับคนรอบข้างนะความขัดแย้งกับคนรอบข้างหรือเรื่องที่แบบบางทีคุณอาจจะกังวลใจว่าเอ๊ะงานที่ทำอยู่มันโอเคหรือเปล่านะคะมันคุ้มค่าที่จะทำที่จะลุยต่อไปไหมนะรอจังหวะดีๆค่อยว่ากันก็แล้วกันนะคะมองหาความช่วยเหลือมองหาคำแนะนำก่อนตัดสินใจใดๆลงไปนะคะ คำแนะนำจากลูกเต๋าออราเคิลเนาะ เรื่องของการเงินค่ะสำหรับคนเกิดวันพุธ การเงินสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะเงินมาจากการที่ทำงานมากกว่า1อย่างหรือมาจากโปรเจกต์ใหม่หรือมีโอกาสใหม่ๆที่คุณต้องวางแผนว่าคุณจะทำดีไหมนะคะโอกาสทางการเงินดีอยู่ในอนาคตถามว่าแล้วปัจจุบันนะคะในช่วงเมษายนคำว่าปัจจุบันนี่คือเมษาเนาะแม่หมอเปิดไพ่ของเมษานะคะเงินยังดีเงินยังมั่นคงมีใช้จ่ายนะคะแต่ว่าบางทีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ที่คุณกำลังคิดที่คุณกำลังจะทำเนี่ยก็มีโอกาสในการที่จะได้เงินได้ทองด้วยนะคะรวมถึงโดดเด่นในเรื่องของการที่แบบว่ามีคนมาช่วยเหลือนะคะมีคนคอยประคับประคองคุณด้วยนะคะ ต้องลุยกันพอสมควรนะคะต้องทุ่มเทต่อไปนะคะอย่ายอมแพ้บางท่านอาจจะมีไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันดูติดติดขัดขัดมันดูเหมือนเงินจะได้ยากได้เย็นคุณต้องทุ่มเทต่อไปนะช่วงกลางเดือนเนี่ยนะหกไม้บ่งบอกถึงความสำเร็จบ่งบอกถึงความก้าวหน้าของงานบ่งบอกถึงว่าบางทีพอคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเทมาแล้วเงินมันก็จะตามมานะคะ ลุยต่อไปเลยลุยต่อไปแล้วก็ทำงานในเชิงรุกแล้วก็วิ่งเต้นได้นะคะเรื่องของเงินเงินทองทองนะช่วงกลางเดือนก็มีโอกาสที่จะหายเหนื่อยมีโอกาสที่จะได้เงินมาคุ้มค่าเหนื่อยค่ะ ใครที่กำลังคิดว่า ถ้างานใหม่โปรเจกต์ใหม่ที่ทำเงินจะดีไหมเงินจะดีแน่นอนแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีทันตาเห็นคุณต้องผ่านการทุ่มเทผ่านความพยายามผ่านการแบบว่าลงมือทำอย่างจริงจังมันถึงจะได้งานใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะคุณจะได้เงินจากตรงนั้นด้วยนะขณะเดียวกันนะอาจจะต้องแนะนำว่าบางทีก็มีการใช้จ่ายเงินที่แบบตามใจตัวเองพอสมควร เปย์ตัวเองอยากใช้ต้องมีวินัยในการใช้เงินให้มากขึ้นคือบางทีงานน่ะมันยังไม่สำเร็จแบบ 100% แต่ว่ามันก็เกินครึ่งแล้วล่ะนะคะมันคุณก็จะมองเห็นความก้าวหน้าเงินมันก็จะมาตามนั้นแต่ว่ามันยังไม่ได้มาเต็มที่ที่มันคือมันจะดีมากกว่านี้อีกนะมันจะดีมากกว่านี้อีกแต่ว่าสำหรับเดือนนี้เองอาจจะต้องมีวินัยในการใช้เงินให้มากกว่านี้หน่อย แต่เอาตัวรอดได้นะคะเอาตัวรอดได้แต่เราต้องทุ่มเท ลูกเต๋าออราเคิลบอกว่านะคะเงินของคุณจะมาจากความสำเร็จของงานมาจากการที่บางทีคุณได้รับการยอมรับในเรื่องของการงานนั่นหมายความว่าพอคุณทุ่มเทจนประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจ คนอื่นยอมรับมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะคะเงินมันก็มาแน่นอนในขณะเดียวกันมันก็จะมีช่วงขึ้นขึ้นลงลงนะคะช่วงขึ้นขึ้นลงลง นะคะปัญหาของคุณในเดือนเมษายนเรื่องเงินที่ลูกเต๋าออราเคิลอยากจะแนะนำคือนะเงินนะเข้ามานะคุณมีเงินอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วเงินเต็มกระเป๋าอยู่แล้วแต่ว่ามันเหมือนเงินที่พร้อมที่จะจ่ายออกไปอะค่ะนะคะคือบางทีเข้ามายังยัดลงกระเป๋าไม่จะจ่ายออกแล้ว <laughs> นะวางแผนจ่ายตั้งแต่เงินยังมาไม่ถึงด้วยซ้ำบางท่านนะเพราะฉะนั้นต้องดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูความรัก ขอเริ่มที่คนโสดนะคะคนโสดวันพุธความรักของคุณในเดือนเมษายนเป็นอย่างไรบ้าง ความรักในเดือนเมษายนนะคะ มีโอกาสที่จะเจอคู่จากการเดินทางมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแน่นอนนะคะ นะ จากการเดินทางจากการบางทีเราไปติดต่อประสานงานนะคะมาทางสายงานด้วยแล้วก็มาทางออนไลน์ด้วยนะคะคู่มาทางออนไลน์ อาจจะเป็นคนไกลคนที่แบบอยู่ต่างประเทศเป็นต่างชาติประมาณเนี้ยแต่ว่ามันก็ยังเป็นการคุยออนไลน์อ่ะเนาะแต่ว่าจะสานสัมพันธ์ต่อไปได้ไหมเนี่ยก็ต้องดูกันต่อไปในอนาคตแหละแต่อย่างน้อยครึ่งเดือนแรกนะคะครึ่งเดือนแรก สวยหล่อแล้วก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะบางท่านอาจจะ ถ้าเราไม่ได้เดินทางไกลเราไม่ได้ไปไหนนะบางทีแค่มีการปรับเปลี่ยนตัวเองรูปแบบการเดินทางไปทำงานรูปแบบการใช้ชีวิตของเรานะคะก็อาจจะมีคนเข้ามาให้แบบว่าให้ได้พิจารณานะคะ เด่นมากอะต้องหาทางเดินทางนะคะนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเดินทางแบบว่าถ้าเป็นทำงาน เดินทางด้วยเรื่องงานก็ได้นะหรือจะเดินทางท่องเที่ยวก็ดีนะคะแบบว่าเน้นเดินทางไกลนะมีโอกาสเจอค่ะนะมีโอกาสเจอแต่ว่าตัวคุณเองคุณจะบริหารจัดการเรื่องเวลาของตัวเองด้วยบางทีพอเราเจอคนที่คุยแล้วเราถูกใจมันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าบางทีงานเยอะบางทีงานยุ่งเขาชอบทักมาเวลาที่งานคุณยุ่งๆแล้วคุณก็จะไม่ได้ตอบกลับอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีติดขัดบ้างนะโดยรวมแล้วการพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะต้องดูกันไปในระยะยาวค่อนข้างมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะมาเร็วไปนิดนึงต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะอนาคตข้างหน้านะคะพฤษภามิถุนาอาจจะสานสัมพันธ์ต่อไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเปิดใจให้กว้างเตรียมพร้อมที่จะรับคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ ออนไลน์นะคะมาทางออนไลน์แล้วก็เป็นคนทางไกลอุ้ยนะคะเด่นมากเครื่องบินค่ะเครื่องบินนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอคนต่างชาติเจอคนทางไกลนะคะ นะมีโอกาสสูงมากค่ะยิ่งถ้าใครที่แบบว่า คุยทางออนไลน์คุยกับต่างชาติเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะเจอถูกใจก็ลองไปเข้ากลุ่มดูนะคะ <laughs> กลุ่มที่เขาแบบว่ามีต่างชาติเยอะๆแต่ว่าต้องระวังหน่อยนึงนะคือทุกวันนี้มันก็ไว้ใจไม่ค่อยได้เนาะ คำแนะนำนะปัญหาคือบางทีคุณจะต้องเป็นฝ่ายที่จะควบคุมคือบางทีสมมุติว่าได้เริ่มต้นพูดคุยกันเนี่ยถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าเขาเป็นฝ่ายคุมเกมเนี่ยไม่ได้นะคะอย่าให้เขาบังคับคุณหรืออย่าให้เขาคุมเกมอย่าให้เขาเป็นคนที่แบบว่าจะต้องคุยตอนไหนจะต้องเจออะไรยังไงคุณจะต้องเป็นฝ่ายควบคุมนะคะคนคนนั้นนะคะจะเป็นคนที่ใช่คนที่รู้สึกว่าทำให้คุณกระตือรือร้นเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง นะแต่ว่าอาจจะ การที่ก่อนจะตกลงใจอะไรนะคะให้เป็นไปตามขั้นตอนดีกว่าแล้วก็ถ้าเรามีผู้ช่วยมีคนปรึกษาหารือหน่อยก็ดีหรือไม่มีเพื่อนที่รู้จักแนะนำมาจะยิ่งดีนะคะเราก็จะเชื่อมั่นได้มากขึ้นนะคะ ดีกว่าเราหาเองเนาะ เรามาดูความรักของคนมีแฟนมีคู่บ้างค่ะคนโสดดีไปแล้ว คนมีแฟนมีคู่นะความสัมพันธ์จะนิ่งไปนิดนึงนะคะมันเหมือนกับว่าต่างคนนะคะต่างคนต่างอยู่ต่างอาจจะไม่ค่อยได้สนใจกันนะคะจะสนใจในเรื่องของการทำมาหากินหาเงินหาทองมากกว่านะคะช่วงครึ่งเดือนแรกค่อนข้างนิ่ง แต่นิ่งแบบว่าต่างคนต่างอยู่แต่มันก็ จริงๆแล้วถ้าจะทำให้ดีกว่านี้ก็ดีได้นะบางทีเรื่องหาเงินก็สำคัญแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีเวลาเอาใจใส่กันบ้างก็น่าจะดีเนาะ บางคู่นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าแฟนเข้าใจคุณคุณทำงานคุณหาเงินแต่จริงๆเขาอาจจะไม่เข้าใจเขาอาจจะแอบน้อยใจหรือเขาอาจจะอยากให้คุณแบ่งเวลาทำงานไปดูแลเขาบ้างนะคะความรักมันนิ่งเกินไปบางทีอาจจะต้องมีการเสียสละบางสิ่งบางอย่างเช่นเสียสละอะไรถ้าสมมุติว่า เราเป็นฝ่ายทำงานเยอะหาเงินนะคะเราอาจจะต้องเสียสละว่าบางทีเงินได้น้อยหน่อยแต่ว่าก็ต้องมาดูแลกันมาเอาใจใส่กันจะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจกันช่วงกลางเดือนนะคะหรือบางท่านอาจจะแบบต้องเสียสละในลักษณะที่ว่าแฟนทำงานเยอะเพื่อที่จะหาเงินหาทองนะคะเพื่อที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันสิ่งที่เราต้องเสียสละคืออะไรคุณอาจจะน้อยใจแต่คุณต้องเสียสละว่าโอเคละอย่างน้อยนะ เรามีเงินมีทองชีวิตเราก็สบายขึ้นเราก็จะสบายทั้งสองคนก็ต้องเสียสละตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ถูกใจเราตลอดนะคะต้องระวังช่วงกลางเดือนอาจจะมีปัญหากันได้ ไม่ว่าจะปัญหาเรื่องน้อยใจปัญหาเรื่องไม่มีเวลาให้กันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ทีนี้ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะก็ยังเป็นเรื่องของการงานไม่มีไพ่ของความโรแมนติกเลยนะในเดือนเมษายนสำหรับความรักของคนเกิดวันพุธมีแต่เรื่องงานมีแต่เรื่องของบางเผลอๆบางคู่นะคะมีเรื่องของความหึงหวงนะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันหรือบางพยายามบังคับจิตใจกันหรือบางทีเรื่องงานอาจจะส่งผลให้คุณสองคน ไม่ค่อยได้สนใจกันนะคะ เรื่องงานเรื่องญาติผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะเรื่องที่มันเป็นเรื่องใหญ่เนาะในภาพรวมก็ต้องคุยกันให้เยอะๆอะค่ะอย่างน้อยแม่หมอมองว่าเสียสละเรื่องของการงานหน่อยก็ดีนะคะอาจจะเสียสละทั้งสองฝ่ายอาจจะต้องคุยกันล่วงหน้าวางแผนไว้ตั้งแต่มีนาคมเลยว่าเอาโอเคเราจะอยู่ด้วยกันช่วงไหนบ้างเราจะไปเที่ยวด้วยกันไหมจะใช้เวลาร่วมกันช่วงไหนถ้าต้องลาหยุดก็ต้องลานะคะเพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันนะคะ ลูกเต๋าออราเคิลแนะนำว่ายังไงบ้างนะคะมันมีโอกาสที่จะใช้อารมณ์มีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งนะคะนะเรื่องราวอาจจะบานปลายได้มีปัญหาต้องเคลียร์นะคะ มันมีความไม่เข้าใจกันอาจจะเป็นไปได้ว่า ไม่คุยกัน รู้ว่าเป็นปัญหาแต่ไม่คุยแต่ไม่เคลียร์แล้วก็ไปแอบน้อยใจนะคะความเป็นครอบครัวความรักนะคะยังสำคัญอยู่เนาะหรือบางท่านอาจจะมีปัญหากันด้วยกับเกี่ยวกับเรื่องกับครอบครัวก็ได้เช่นบางทีคุณ คือถ้าคุณเป็นอยู่ครอบครัวเดียวกันเนี่ยนะคุณต้อง ให้ความสำคัญกับความเป็นครอบครัวถ้าสมมติว่าแต่งงานแล้วเราใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วต้องให้ความสำคัญกับครอบครัวเช่น ช่วงสงกรานต์นะเรานัดกันไปบ้านเราหรือไปบ้านเขานะคะใช้เวลาร่วมกับครอบครัวต้องให้ความสำคัญตรงนี้มาเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็จะได้ลดการทะเลาะเบาะแว้งลงได้นะหรือบางท่านที่เป็นแฟนกันนะคะบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะมันมีบางช่วงเวลาที่คุณควรจะอยู่กับแฟนแต่แฟนคุณไปให้เวลากับครอบครัวนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังว่าครอบครัวอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้คุณสองคนมีปากเสียงกันได้ก็ต้องพยายามที่จะพูดคุยเน้นเปิดใจคุยกันช่วยกันแก้ปัญหานะคะ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพถือว่าแข็งแรงนะคะบางทีอาจจะต้องมีการลงทุนนะคะเพิ่มขึ้นลงทุนเพิ่มขึ้นต้องใช้เงินมากขึ้นในการดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินนะคะอาหารเสริมนะคะหรืออะไรต่างๆนานาที่บางทีเราก็ต้องจ่ายเพื่อที่จะให้สุขภาพเราดีขึ้นนะคะเพื่อส่งเสริมสุขภาพแต่โดยรวมแล้วแข็งแรงนะคะ เอาละดวงของคนเกิดวันพุธค่ะประจำเดือนเมษายน 2565 เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ โอกาสหน้ามาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ